เก็บเล็ก ผสมน้อย บันทึก การเดินทาง หนึ่งทศวรรษ ในดงขมิ้น โดย สายลมใต้ปีก จะรู้ว่าใคร มีศีลหรือไม่ ต้องอยู่ด้วยกันนานๆ จะรู้ว่าใคร มีความสะอาดหรือไม่ ต้องดูที่การทำงาน จะรู้ว่าใคร มีปัญญาหรือไม่ ต้องดูที่การสนทนา จะรู้ว่าใคร มีกำลังใจเข้มแข็งหรือไม่ ต้องดูเวลาตกอยู่ในอันตราย เกิดมาทั้งที ควรทำดีให้ควรค่ากับคำว่าคน คนโง่ คนพาล ไม่ควรเป็นผู้นำ ถ้าเราไม่เปลี่ยนความคิด ชีวิตก็จะไม่เปลี่ยน ไม่มีอะไรร้าย ถ้าใจเราดี ฟังด้วยหู ดูด้วยตา แล้วอย่าลืมนำปัญญา มาใช้พิจารณาประกอบด้วย ความกลัวตาย คือความกลัว ที่ไม่มีเหตุผลที่สุด การปฏิบัติธรรม เปรียบเหมือน การปลูกต้นไม้ ศีลคือดิน สมาธิคือลำต้น ปัญญาคือดอกผล พอเขาชั่วก็ติเตียน พอเขาได้ดี ก็ริษยา พอเขาตกต่ำ ก็ย่ำยี คนเช่นนี้ หาความสุขได้ยาก บริวารมาเพราะน้ำใจมี บริวารหนี เพราะน้ำใจลด บริวารหมด เพราะน้ำใจแห้ง เมื่อมั่งมี มากมาย มิตรหมายมอง เมื่อมัวหมอง มิตรมอง เหมือนหมูหมา เมื่อไม่มี หมดมิตร มุ่งมองมา เมื่อมอดม้วย แม้หมูหมาไม่มามอง ต่อให้คุณเรียนจบจากมหาวิทยาลัยชื่อดัง หรือได้เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ก็ไม่มีคุณค่าเท่ากับ มีคนเดินมาบอกว่า ลูกคุณเป็นคนดี เกิดเป็นคน อย่าจนความดี เกิดมาทั้งที ควรทำดีให้ติดตน อดีต คือธรรมเมา อนาคต คือธรรมเมา ปัจจุบัน คือธัมโม ชีวิตในทางโลก ไม่มีคำว่าชัยชนะ ยิ่งเราวิ่งเข้าหาเส้นชัยเท่าไหร่ ก็เหมือนว่าเส้นชัยนั้น มีคนขยับถอยหนีอยู่ตลอดเวลา ตนเองยังว่ายน้ำไม่เป็น อย่าเพิ่งไปสอนทักษะ การว่ายน้ำแก่คนอื่น โรคอกหักทางจิตวิญญาณ คือความเสียใจ ไม่เป็นไปอย่างที่เราคิด ในดีมีเสีย ในเสียมีดี ดังนั้น ในวิกฤตจึงมีโอกาส และในโอกาสจึงมีวิกฤต ใครชิง ใครชัง ช่างเถิด ใครเชิด ใครชู ช่างเขา ใครเบื่อ ใครบ่น ทนเอา ใจเราร่มเย็นเป็นพอ ปัญหามีไว้แก้ มิได้มีไว้กลุ้ม เมื่อมีปัญหา ต้องใคร่ครวญ ไม่ใช่คร่ำครวญ มีสติให้มาก ใช้ปัญญานำหน้าปัญหา แล้วประสบการณ์จะสอนเราเอง เมื่อมีคำขอโทษ ความโกรธย่อมจางเร็ว อย่าเชื่อคนโดยไร้คิด อย่าหลงมิตรเพียงคำยอ ความรัก ความฝัน ความหวัง คือพลังของชีวิต มีสิ่งใดควรทำในวันนี้ อย่ารอรี ผ่อนผันในวันหน้า หากถึงวัน สิ้นสุดหยุดเวลา ก็จะสายเกินกว่าทำสิ่งใด โลกเรานี้หมุนไปไวนักหนา อย่าชักช้ากอบการงานทั้งหลาย เมื่อเวลาเหลืออยู่อย่าดูดาย เร่งขวนขวายก่อร่างสร้างความดี ก่อนจะเชื่อสิ่งใดให้พิสูจน์ ก่อนจะพูดยั้งคิด วินิจฉัย ก่อนจะทำกิจการงานใดๆ ควรคิดให้ รอบคอบจึงชอบการ ความสุข ไม่ใช่ความสะดวกสบาย แต่ความสุข คือสภาวะ ที่เราดำเนินชีวิตไปอย่างมีคุณค่า วัน ไม่ได้ทำอะไรคน วันดีทำไมคนจึงตาย วันไม่ดี ทำไมคนจึงเกิด ชอล์ก คือแหล่งความรู้ ที่หล่อหลอมเป็นแท่ง เพื่อรอเวลา ที่จะกลั่นออกมาเป็นตัวหนังสือ ความหมายในการมีชีวิตอยู่ของเรา คือการทำให้ผู้อื่น มีความสุข บางครั้ง เราก็ควรจะเป็นคนโง่บ้าง ถ้าการโง่ของเรา ทำให้ผู้อื่นเขารู้ว่าเขามีค่าขึ้น สวดมนต์คือยาทา ภาวนาคือยากิน รักษาศีล คือยาอายุวัฒนะ เมื่อไม่มีสิ่งที่เราชอบ ก็จงชอบในสิ่งที่เรามี เชื่อในสิ่งที่ดี และทำในสิ่งที่เชื่อว่าดี คนพาล ไม่ชอบทำทานเพราะกลัวยากจน แต่บัณฑิตชน กลัวยากจนจึงมักให้ทาน